บทเพลงต่อไปนะคะเป็นบทเพลงชื่อว่าความดีคืออะไรนะคะ ซึ่งบทเพลงนี้นะคะก็เป็นคำถามนะคะของคนไทยมากมายที่ทำความดีค่ะ ดิฉันอยากให้ทุกคนนะคะทำความดีเพื่อพ่อหลวงของเรา เพราะพ่อหลวงของเราเหนื่อยมามากแล้วค่ะ ขอเชิญรับฟังค่ะ มีคำถามมากมาย แล้วใครช่วยตอบให้กับฉัน หรือคนอื่นก็คิดเหมือนกัน ว่าปัญหาของฉันคืออะไร หันมองไป สังคมในวันนี้ ตัวอย่างที่ดีนั้นอยู่ไหน แล้วฉันจะทำดีอย่างไร เพราะฉันไม่รู้จักกับความดี บางทีก็ถามตัวเอง ว่าสิ่งที่เห็นผู้ใหญ่เขาทำนั่นหรือคือสิ่งที่ฉัน ควรจำ หรือนั่นคือสิ่งไม่ดี ก็เพราะตอนนี้มันเท่า ระหว่าง สองสิ่งนี้ คนดีก็ไม่ได้ดี คนไม่ดีก็ยังชาติหน้าชูตา แล้วฉันจะเอา ตัวอย่างที่ ไหน แล้วเด็กไทยที่มีอีกมากกว่า ไม่รู้กี่พัน ที่มีกี่ปัญหา อย่างไหน คือสิ่งดี หลายคน ตั้งคำถาม คนไหนทำชั่วหรือว่าดี ตอบฉันหน่อยช่วยตอบฉันที ความดีมันคืออะไร ที ก็ถามตัวเอง ว่าสิ่งที่เห็นผู้ใหญ่เขา ทำนั่นหรือคือสิ่งที่ฉัน ควรจำ หรือนั่นคือสิ่งไม่ดี ก็เพราะตอนนี้มันเท่า ระหว่าง สองสิ่งนี้ คนดีก็ไม่ได้ดี คนไม่ดีก็ยังชนะชูตา แล้วฉันจะเอา ตัวอย่างที่ไหน แล้วเด็กไทยที่มีอีกมากกว่า ไม่รู้กี่พัน ที่มีกี่ปัญหา อย่างไหน คือสิ่งดี หลายคน ตั้งคำถาม คนไหนทำชั่วหรือว่าดี ตอบฉันหน่อยช่วยตอบฉันที ความดีมันคืออะไร ตอบฉันหน่อยช่วยตอบฉันที ความดีมันคืออะไร
ครับสำหรับเพลงต่อไปนะครับก็จะเป็นเพลงเร็วๆอีกผลงานเพลงหนึ่งครับก็ ก็ จะเป็นเพลงเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ
ค่ะซึ่งกฎหมายที่ว่านี้นะคะก็เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการจราจรนะคะซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์หรือรถจักรยานก็แล้วแต่นะคะก็เมาก็อย่าขับก็แล้วกันนะคะด้วยความเป็นห่วงจากพวกเราค่ะค่ะก็เชิญรับฟังผลงานเพลงนี้เลยนะคะรู้ไม่ใช่หรือค่ะ
ก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ตั้งที่รู้แต่ก็ยังทำไม่กลัวและไม่หลับจำกันสักที กฎหมายทั้งกี่มาตราคิดมาทำไมล่ะนี่หรือคิดพอเป็นพิธีเหมือนที่อื่น
มาตรา ถึงมาตราเท่าไร รู้ไหมหมดพอเข้าที กฎหมายชีวิตประจำวันรู้หมดแล้วเรื่องนี้ ว่ามันมีอะไรบ้างเท่าไร
ทั้งเรื่องการดื่มและไม่ขับถึงจะหลับก็ขับอยู่ได้ไม่กลัวตายบ้างหรือไงขับอยู่ได้ถึงเมาก็ขับ แถมยังฝ่าไฟแดงผิดกฎหมายอีกรู้หรือเปล่าก็เพราะไอ้ความสะเพร่าอาจทำให้คนตาย ผิดกฎหมายอีกรู้หรือเปล่า
ฟ้ามืดสวรรค์มัวนึกเกรงน่ากลัวอกรัวใจสั่น ตะวันสูญสิ้น สวรรค์รำไรยามไรจันทรา มืดฟ้ามัวดิน น้ำตาหลั่งรินกล้ำกลืน เหลือเพียงหัวใจรักอันสดใส อยู่ไหนกันเล่า ช่วยบอกเรายิ้มชื่น สวรรค์จะมัวสลัวเพียงใด ไม่หายคลายคืน รักคงยั่งยืนมิคลาย เปรียบรักคนจนเหมือนวิมานตระการพ้น สร้างอยู่บนทราย ตราบฟ้าดินมาลายแต่ รักไม่หายไม่คลายโรยรา รักกันซื่อตรงแล้วคงสักวันสวรรค์สว่าง ช่วยส่องทางรักข้า คอยหาดวงใจดังไรตะวัน คอยแสงจันทรา ขอจงเมตตาสวรรค์มืด เปรียบรักคนจนเหมือนวิมานตระการพ้น สร้างอยู่บนทราย ตราบฟ้าดินมาลายแต่ รักไม่หายไม่คลายโรยรา รักกันซื่อตรงแล้วคงสักวันสวรรค์สว่าง ช่วยส่องทางรักข้า คอยหาดวงใจดังไรตะวัน คอยแสงจันทรา ขอจงเมตตาสวรรค์มืด ขอบคุณครับ ขอบคุณวงดนตรีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ที่ เชิญผมมาฉะนั้นอย่างน้อยก็ให้คนได้รู้ว่าการขับร้องเพลงต่อไปจะเป็นอย่างไรนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะ วันข้างหน้าของเราประเทศไทยเราจะมีพลเมืองมากขึ้นมากขึ้น แล้วเราต้องไปต้องการให้ภาษาไทยเราเสียหายโดยจำเอาเนื้อเพลงผิดๆหรือร้องผิดๆร้องไม่ดีนะครับคำกล้ำ ไม่เป็นคำกล้ำซึ่งมันเป็นเรื่องที่คนไทยเราต้องรักษาภาษาไทยของเราไว้ให้ดีนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ